ห้า เทคนิคทำโฆษณา TikTok ให้ขายดี หนึ่ง เน้นตลก เน้นสนุก คนใน TikTok ไม่ชอบอะไรที่มันดราม่า ไม่ต้องซีเรียส เน้นสนุก เน้นฮาอย่างเดียวนะครับ ข้อ สอง ครับ เข้าถึงง่าย เน้นเลียว ทำอย่างไงก็ได้นะฮะ ไม่ให้ดูเป็นโฆษณาเกินไป อย่าทำแบบปลอมๆ หรือเอารูปภาพมาเรียงต่อๆกันแล้วก็ใส่เพลง อันนี้ไม่โอเค ไม่ผ่านนะครับ ข้อ สาม ครับ call to action ใช้คำว่า shop เลย shop now learn more หรือ apply นะฮะ เพื่อกระตุ้นให้คุณดูข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสินค้าของคุณนะครับ ข้อ สี่ ครับ บี จี เอ็ม หรือเสียงประกอบ ควรใช้เสียงประกอบฟังแล้วสนุกนะฮะ เน้นเพลงเร็วนะ เพราะคนที่เข้ามาดูอยากจะดูแต่อะไรที่มันสนุกสนุกนะครับ ข้อ ห้า ครับ สาม วิแรก อะไรที่สำคัญที่สุด ต้องทำให้ลูกค้ารู้ให้ได้ตั้งแต่ สาม วินาทีแรกเลยนะครับ และวิดีโอควรยาวไม่เกิน สิบห้า วินาทีดีที่สุดนะครับ ลองไปปรับใช้กันดูนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผม Alibàba เรื่อง Marketing TikTok หรือเรื่องสร้างตัวตนใน TikTok มีผมแล้วคุณจะอุ่นใจครับ